ก็บอกว่าสามีคือน้องใหม่เนี่ย ขับรถออกไปนะครับ ปรากฏว่าก็ติดต่อไม่ได้ขาดการติดต่อไปนะครับโทรศัพท์ไปสอบถามแล้วอะไรแล้วก็ไม่รับสายนะครับ ตีสี่เขาก็ทนไม่ไหวก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาตามหาสามีด้วยความเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ไอ้ทางแชทไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ทางไลน์ของสามีน้องใหม่เนี่ยบอกว่า ไปทำผู้หญิงท้องแล้วก็ขอเลิกกับ คุณวรรณพรน้องพรเนี่ย ก็มีการโต้ตอบข้อความกันอะไรกันแต่นี้มันผิดปกติคนเป็นผัวเป็นเมียกันคุยกันทุกวันเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว ว่าไม่ใช่ผัวตัวเองส่งมาเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยเขาก็เลยพยายามอ้อนวอนว่าให้รับโทรศัพท์หน่อยรับโทรศัพท์หน่อย มันก็ไม่รับโทรศัพท์นะครับก็หายสาบสูญไปเขาก็เลยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่าสามีเขาหายตัวไปนะครับ จนกระทั่ง วันที่ยี่สิบเก้า เวลาสัก สิบเจ็ดนาฬิกามาหรือเออกลางคืนมั้งครับกลางคืนนะฮะ ก็ มี น้อง วัยรุ่นเนี่ย นะครับ น้องบอสเนี่ยขับรถไป นะครับกลางคืน ขับรถไป <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไป แล้วเห็น คนมานั่งก้มหน้าแล้วก็หน้าดำเลยครับ ก็ขนาดสังเกตเห็นว่าหน้าดำนี่ก็ เหมือนผีมาหลอกนะครับ ผีมาหลอกวิญญาณมาขอความช่วยเหลือนะฮะ เขาเลยวนมาดูก็กลายเป็นว่าพบศพ พบศพ น้องใหม่เนี่ยนอนเสียชีวิตถูกมัดมือมัดเท้า และมีกระสุนเข้าที่ ตรงกลางกระหม่อมทะลุท้ายทอย นะครับ ขนาดนิ้วชี้ยัดเข้าไปได้เนี่ย อาวุธปืนก็ ยังไม่ทราบขนาดนะฮะ ถ้าเป็นปืน ต้องดูบาดแผลเข้าว่ามันขนาดไหนอยู่ที่ส่งศพไปตรวจพิสูจน์นะครับว่า จะโดนกระสุนขนาดอะไร งานของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือ ต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ ว่าผู้ตายเป็นใครตายเพราะสาเหตุอะไร ภาษาตำรวจเขาเรียกคดีชอคดีชันสูตรพลิกศพนะครับ ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่อง บุญบาปอะไรไม่รู้นะครับ คือคนที่ไปพบศพคนแรกเนี่ย ปรากฏว่ามีพี่ชาย ที่รู้จักกับเมียของคนตายฮะ เขาก็เลย บอกว่าเนี่ยพบศพเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นใครก็ไม่รู้นะ เมียเขาก็จำ กุญแจได้เพราะศพขึ้นอืดแล้ว นะครับปกติยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ก็เริ่มเริ่มอืดแล้ว นะครับ ส่วนวันเวลาที่ตายเนี่ยแพทย์จะต้องทำการ ชันสูตรอีกทีต้องผ่าตัดนะต้องผ่าดูว่าในปอดในช่องท้องในกระเพาะอาหาร แล้วก็ดูว่า เสียชีวิตเมื่อไหร่ย้อนไปนะครับแต่ว่า จากกล้องวงจรปิดแล้วกับที่คำให้การของคุณวรรณพรภรรยาแล้วก็คาดว่า น่าจะ ถูก คนร้ายเนี่ยเอาตัวไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนว่ามันจะไปฆ่าเมื่อไหร่ต้องดูว่าศพนั้นขึ้นอืดขนาดไหนนะฮะ มันอาจจะเอาไปรีด ขัดแย้งกันหรือประเด็นชู้สาวเพราะมีข้อความแชทมาอันหนึ่งว่า จากผู้ชายว่าไปทำผู้หญิงท้องและขอเลิกกับภรรยา ภรรยานี่อยู่กันมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด อายุสิบเจ็ดปี อยู่กันสิบกว่าปีตอนนี้เขาสามสิบกว่านะฮะ ผมไปออกรายการแล้วก็มีภรรยาแล้วก็ น้องภรรยาแล้วคนพบศพและพี่ชายคนพบศพรวมทั้งคุณหนุ่ม ด้วยนะฮะ ระหว่างเดินทางกลับเนี่ยผมก็สอบถามความคืบหน้าจากท่าน ผู้บังคับบัญชาของสภ.บางปะกงนะครับ คดีนี้ท่านผู้บังคับการนะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราท่านขยันนะท่านลงมาดูที่เกิดเหตุด้วยตัวเองว่าเออมันต้องอย่างนี้สิเป็นผู้การนะ ต้องมาดูที่เกิดเหตุเพราะเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับ เป็นคดีอุกฉกรรจ์ ถ้าผู้บังคับการมาเนี่ยมันก็จะหนีบพวกมือสอบสวนระดับจังหวัดระดับผู้กำกับพันตำรวจเอกหรือรองผู้บังคับการมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับร้อยเวรของบางปะกงด้วย และทีมสืบสวนก็มีคนมาช่วยทำงานนะฮะมันจะมืออาชีพหน่อยพวกสืบจังหวัดนะฮะมา สืบโรงพักเขาก็เก่งระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ผู้บัญชาการเนี่ย ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ย ก็ สั่งการแล้วให้ทีมสืบภาคมาด้วย ผมก็เลยเชื่อว่าคดีนี้ น่าจะจับตัว คนร้ายได้นะครับผมก็สอบถามความคืบหน้า กับทางท่านผู้บังคับการผู้บังคับการบอกคืบหน้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะฮะ ส่วนตัวท่านผู้บัญชาการว่าเดี๋ยวเอาให้ได้แต่มันจะใช้เวลาอาจจะใช้เวลาสัก ราวๆเจ็ดวัน ถามว่า ทำไมจับพรุ่งนี้เลยไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันมีพรบอุ้มทรมานไง พอตำรวจเช็ค รายละเอียดแล้วว่า คนตายเนี่ย เคยมีเรื่องขัดแย้งหรือสงสัยกับใครหรือติดต่อใครเนี่ย มันจะไปเอาตัวเขามาสอบปากคำก็ไม่ได้ เหมือนคดีลุงเปียกที่อรัญญประเทศนะฮะ จะไปเชิญตัวเข้ามาเขาไม่ยอมมานี่ก็ต้องรอออกให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเรียกครั้งที่หนึ่งเขาติดธุระ อะไรติดป่วยอะไรก็ต้องเรียกครั้งที่สองไม่มาถึงจะออกหมายจับข้อหาขัด หมายเรียกของเจ้าพนักงาน นะครับ จะเอาใครมาสอบมาเค้นก็ไม่ได้ทำไม่ได้ต้องถ่ายกล้องวิดีโอเขาไว้ตลอดเวลา ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายที่ออกมา ก็เลยจะทำให้ช้านิดแต่ผมเชื่อว่าอย่างไงก็จับได้ผมเองก็วิเคราะห์ไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุไม่รู้รายละเอียดไม่รู้ อะไรจากคำให้การของพยานนะครับ แต่ว่าคดีนี้พอมาออกรายการโหนกระแสเนี่ยมันจะทำให้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจเนี่ยกระตือรือร้น เขากระตือรือร้นก่อน เมียคนตายมาออกรายการแล้วนะครับเพราะผู้บังคับการไปดูที่เกิดเหตุเอง ผู้บัญชาการก็สั่งการท่านพลเอกธนา ชูวงศ์รองผบตรฝ่ายสืบสวนก็ลงไปสั่งการกำชับนะครับ ผมเองสันนิษฐานเอานะครับว่า คนร้ายรายนี้ไม่ใช่มืออาชีพ ไม่ใช่มืออาชีพฮะ นักสืบเนี่ยจะตัดประเด็นอะไรไม่ได้เลย ต้องสงสัยทุกประเด็นสงสัยทุกคนและค่อยๆตัดไปทีละประเด็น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 ไปนะครับ ส่วนคนตายรายนี้ผมตัดประเด็นว่าภรรยาฆ่าไปนะครับเพราะว่า ภรรยาเขารักกันสอบถามเพื่อนบ้านข้างเคียงก็บอกเขารักกันนิสัยดีมากทั้งผัวทั้งเมียนะครับตีสี่แล้วมีข้อความแชทไลน์ ติดต่อผัวตลอดให้รับโทรศัพท์หน่อยทำไมพี่จะเลิกกับหนูไม่สงสารแมวอะไรต่ออะไรเขาก็ว่าไปมีพยานหลักฐานนะครับ แล้วตีสี่ก็มีพยานหลักฐานว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางเปลี่ยวๆแล้วถ่ายรูปให้สามีดูสามีก็บอก ไอ้คนที่เอาโทรศัพท์ถามมีเข้าไปเนี่ยผมก็ถามเขาตั้งรหัสยังไง เขาตั้งรหัสง่ายๆไม่ได้สแกนใบหน้าหรือสแกนลายนิ้วมืออะไรนะครับเพราะเป็นโทรศัพท์รุ่นอะไรออปปงออปโปอะไรก็ไม่รู้นะ แสดงว่าคนร้ายเนี่ยเอาตัวผู้ตายเนี่ยไปกักตัวเขาไว้ก่อน แล้วก็บอกว่าโทรศัพท์มึงเปิดยังไง ก็สันนิษฐานว่าอาจจะขัดแย้งกัน เรื่องชู้สาวตัดประเด็นยังไม่ได้เพราะว่าช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ผู้ตายเนี่ยมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป จากเดิมคือเลิกงานเที่ยงคืนก็จะขอกินเหล้า กับเพื่อนจนสว่างถึงกลับบ้าน นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไปติดผู้หญิงผู้หญิงนั้นอาจจะเป็นลูกเขาเมียใครก็ไม่รู้นะครับสามีเขาอาจจะโกรธแค้นนะฮะอาจจะโกรธแค้น อันนี้เป็นประเด็นที่ให้น้ำหนักมาก ประเด็นรองมาก็คือเรื่องธุรกิจ สีเทาจะมีหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่ไปกล่าวหาผู้ตายนะครับว่าไปยุ่งเกี่ยวธุรกิจสีเทาแต่ตำรวจก็ต้อง เช็คประเด็นนี้ด้วย หรือประเด็นอาจจะไปเอา เงินของนายทุนมาปล่อยกู้ในโรงงานแล้วก็เก็บส่งไม่ได้อะไรไม่ได้เขาเลยมาตามทวงนะฮะ ถ้าเป็นคนร้ายทั่วไปที่มีความโกรธแค้นเนี่ยมันก็คงขับรถมาประกบยิงตั้งแต่ ผู้ตายเนี่ย ขับรถออกจากบ้านนะครับ มันมีภาพวงจรปิดเห็นรถเก๋ง ยี่ห้ออะไรนะเดี๋ยวนะฮะ รถเก๋ง คันหนึ่งขับตามมานะฮะ ยี่ห้อซูซูกิสวิฟสีแดงหลังคาสีดำนะครับหลังจากผู้ตายขับรถจักรยานยนต์ออกมาไอ้รถคันนี้ก็ตาม จืดมาเลย นะครับเจอทางลูกสะดุดก็ไม่เลยคลึกๆตามมาเลยก็เป็นรถต้องสงสัยที่ตำรวจจะต้องตามหานะครับสอบถามคนแถวนั้นแล้วเนี่ย เขาก็ไม่เคยเห็นรถคันนี้นะไม่เคยเห็นรถคันนี้ บังเอิญคุณหนุ่มเชิญไปผมก็มองว่ามันเป็นคดีที่น่าสนใจนะครับ ไม่มีคดีไหนแล้วครับที่ตำรวจทุ่มเทไม่มีคดีไหนที่คนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยพยานหลักฐานไว้ นะครับทุกคดีแต่จะยากจะง่ายจะจับเลยได้ไม่ได้เร็วกี่วันเนี่ย ตำรวจไป พูดแล้วเดี๋ยวมันจะผิดคำพูดไปบอกอีกสองวันจับได้อันนั้นคือล็อกตัวไว้อยู่ในใน ในความควบคุมแล้วก็พูดได้ว่า พรุ่งนี้จับตัวได้เพราะว่ามันได้ตัวแล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ มีพรบอุ้มทรมาน ออกมา เพื่อคุ้มครอง ต้อง ไปเสนอศาลขอมัดออกหมายจับออกหมายจับมาแล้วมันรู้ตัวก่อน มันก็จะหลบหนีกว่าจะตามเจอกันกี่วันก็ไม่รู้นะครับ แต่เชื่อว่า จับได้ ผมก็ สันนิษฐานเอานะฮะว่าคนร้ายเนี่ยมี สามคน ขึ้นไป นะครับสามคนขึ้นไป แล้วก็อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้าปีไม่ใช่คนอายุแก่ๆอย่างผมนะฮะ สาเหตุที่วิเคราะห์อย่างนี้คือหนึ่งถ้า เป็นประเด็นเงินกู้หรือเรื่องธุรกิจสีเทา ผู้บงการก็อาจจะอายุเยอะนะครับ แต่ดูจากข้อความแชทไลน์ผ่านทางเฟซทางอะไรทางแชททางไลน์แล้วคำพูดคำจาเนี่ยก็วิเคราะห์คนร้ายว่าน่าจะอายุประมาณเนี้ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า แต่ผลออกมาจะตรงหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับเพราะว่ารายละเอียดในสำนวนเนี่ยผม ไม่ได้ไปรู้ไปเห็นด้วยนะครับเพียงวิเคราะห์จาก ข่าวแล้วก็ภาพถ่าย ที่ทางโหนกระแสเขาให้ดูนะครับ นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับที่ จะมาบอกนะครับ ไอ้บาดแผลนี่มันดูได้ครับบาดแผลที่ยิงเนี่ย ต้องดูถ้ายิงในระยะสามฟุตเนี่ย ต่ำกว่าสามฟุตจี้ยิงอ่ะเรียกว่าจี้ยิงมันจะมีร่องรอยเขม่าวดินปืนติดดำเลยครับติดดำเลยถ้ายิงห่างก็จะไม่มีเขม่านะฮะ วิเคราะห์ว่าน่าจะบังคับไอ้นี่นั่งคุกเข่า มึงเอาของกูไปไว้ไหนมึงเอาเงินกูไปไว้ไหนนะครับหรือมึงมาทำน้องกูทำไมหรือมาทำเมียกูทำไม ยิงปุ้งตรงนี้มาเลยทะลุท้ายทอย ทะลุท้ายทอย ปืนนี้ก็วิเคราะห์ได้ว่าไม่ใช่ปืนเถื่อน ปืนเถื่อนคือปืน ผลิตในประเทศไทยที่ลำกล้องไม่มีเกลียวนะครับไอ้นั่นจะไม่ค่อยมีแรงขับเคลื่อนกระสุนเท่าไหร่ปุ้งเข้าไปอาจจะคาอยู่ข้างในนะครับน่าจะเป็นปืนที่ผลิตจากต่างประเทศหรือปืนที่มีลำกล้องมีเกลียวนะฮะนะฮะ กระสุนก็อาจจะเป็น ขนาด จุดสามแปดเก้ามมนะฮะหรือสิบเอ็ดมมผมไม่ได้ดูบาดแผลไม่รู้ว่ารอยเข้าเนี่ยมันขนาดอะไรฮะปกติถ้าวัดรอยแผลแล้วมันประมาณสิบเอ็ดมิลลิเมตรขึ้นก็จะเป็นสิบเอ็ดมมถ้าเก้ามิลลิเมตรก็จะเป็นเก้ามมหรือจุดสามแปดหรือ automatic จุดสามแปดศูนย์หรือจุดสามแปดซูเปอร์ แต่ถ้าเล็กลงไปหน่อยนะครับขนาด จุดสามสองเนี่ยนะฮะเจ็ด เจ็ดจุดหกห้า มมเนี่ยก็คือจะไม่ถึงเก้ามมหมอจะวัดบาดแผลที่กะโหลกถ้าแผลที่กะโหลกนี่จะดูง่ายครับ ถ้าคนร้ายใช้กระสุนที่เป็นหัวรูเรียกว่าลูกแจ็คเก็ตเทโลพอยต์มันจะมีรอยแตกเป็นฉีกๆไปนะครับ และศพเนี่ยถูกมัดด้วยเชือกเชือกล่มสีแดงนะครับ ร่องรอยวัตถุพยานที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุก็จะนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้นะครับ ก็แจ้งความคืบหน้าเข้าไว้ให้ทราบอย่างนี้นะครับ เรื่องที่สอง ไอ้เรื่อง ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกไปข่มขืนเด็กนักเรียนเนี่ยนะฮะ ก็มี เอฟ ซี ถามมาว่า ผมลงไปจัดการได้ไหมผมลงไปจัดการได้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ต้องไปจัดการแล้วเพราะว่าตำรวจเขากระทืบไปเต็มตีนแล้วทำไปเต็มอำนาจหน้าที่แล้วนะครับ ก็คือกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรรมการสอบวินัยอะไรเนี่ยเขาลงความเห็นแล้วว่าให้ไล่ออก ทางผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการแจ้งข้อกล่าวหาไป สองสาม ข้อกล่าวหามั้งครับเท่าที่ฟังแถลงข่าวนะครับหนึ่งคือพรากผู้เยาว์ เด็กนี้อายุยังไม่ถึงสิบแปด สิบเจ็ดปีนะฮะ เอาไปเสียจากผู้ปกครองหรือบิดามารดานะครับนี่เป็นความผิดกระทงหนึ่งนะครับสองก็คือ อนาจารอาจจะมีพฤติการอะไรอนาจารนะครับไป ล้วงแคะแกะเกาอะไรนี้ก็อนาจารแต่อันที่สามคือข่มขืนกระทำชำเราซึ่งถือเป็นบทหนักนะครับเป็นบทหนักนะฮะ เป็นบทหนัก จับกุมตัวใส่กุญแจมือตำรวจด้วยกันรังเกียจไอ้คนนี้มาก นะครับรังเกียจมาก คุณไปก่อเรื่องอย่างนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียอาชีพตำรวจ เขารังเกียจครับใส่กุญแจมือและไม่ให้เกียรติเลย สิบตีจ่าเนี่ยเดินกระชากปีกมาเลยนะครับไม่ใช่เดินประคองกลัวมันล้มนะครับ กลัวมันหนี นะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ใส่กุญแจมือไขว้หลังนะกันมันโดดแย่งปืนคนนั้นคนนี้ แต่ว่าถ้าใส่กุญแจมือไขว้หลังเดี๋ยวสื่อมวลชนประชาชนเห็นว่าเอ้ยตำรวจชั่วถูกจับแล้วไม่ใส่กุญแจมือเอามือมันไปหลบข้างหลังทำไมเขาก็เลยมาใส่ข้างหน้าให้เพราะว่ามีคน ควบคุม นะครับแต่ว่ามันอายมั้งมันเลยเอาผ้าพันไม่ให้เห็นกุญแจมือไม่ต้องไปอายหรอกทำชั่วอย่างนี้ นะครับ แล้วตำรวจก็พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว ผู้เสียหายก็คัดค้านการประกันตัวก็ขอบคุณ เพจอะไรสายใหม่ต้องรอดบางที่ช่วย แม่เด็กนะครับแล้วก็พวกเราสื่อมวลชนก็อย่าไปล้วงแคะแกะเกาว่าแม่เด็กคือใครหรือไปสัมภาษณ์จนกระทั่งเขารู้ว่าแม่เด็กชื่อนั้นนามสกุลนั้นมันจะนำความเสื่อมเสียแล้วก็ความสะเทือนใจไปสู่เด็กนะ เราไม่ต้องไปรับรู้ครับว่าเด็กชื่ออะไรนามสกุลอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขา เห็นจะหาทางว่า จะย้ายเด็กมาเรียนในกรุงเทพหาอาชีพให้แม่อะไรอย่างนั้นมั้งครับรายละเอียดผมไม่ทราบนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ตามมา ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณให้ของขวัญให้ดอกกุหลาบอะไรมาเนี่ยนะครับ <coughs> เดี๋ยวพูดประเด็นหนึ่งเดี๋ยวจะว่าแหมทำไมมาไลฟ์เช้าไลฟ์เย็นเลยวะ จะพูดมากไปแล้วละมั้งนะก็เดี๋ยวจะพูดอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่สามคือ เรื่องคดีไฟลามทุ่งนะครับ ไฟลามทุ่งของแก๊ง พี่ศรี ที่ออกหมายจับไปแล้วสามคนนะครับที่ผมเคยพูดเขาไว้ว่าจะเป็นไฟลามทุ่งจะโยงไปถึงผู้เกี่ยวข้องผู้บงการอะไรเนี่ยนะฮะ ภายในวันศุกร์เนี่ย จะออกหมายจับเพิ่มอีกสองคน ซึ่งใหญ่กว่า คุณศรีสุวรรณ นะครับ ขึ้นใหญ่กว่าคุณศรีสุวรรณนะฮะ เดี๋ยวท่านก็รอฟังกันแล้วกันนะครับเป็นความลับในสำนวนนะครับเขากำลังเสนอขอมัดออกหมายจับอยู่นะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นวันศุกร์ก็ได้นะครับ ตัวละครก็จะเปิดมาเรื่อยๆนะฮะตัวละครก็จะเปิดมาเรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้หยุดตรงคุณศรีสุวรรณนะครับ ซึ่งพฤติการอย่างเงี้ยมันเป็นพฤติการที่ น่ารังเกียจไง ถ้าร้องมาเพื่อ พิทักษ์ปกป้องภาษีของประชาชนเพื่อลงโทษข้าราชการทุจริตนี่ก็ดีสนับสนุนเห็นด้วยนะครับ แต่ว่าร้องตีปาหน้าใสเพื่อให้เขามาเคลียร์อย่างเงี้ยไม่ดี นะครับไม่ดี ไม่ไม่ ไม่เห็นด้วยนะครับ และตัวท่านที่กรมการข้าวซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้เนี่ย ก็ออกมา แถลงด้วยท่าทีสไตล์ของท่านนะครับ เสียงดังฟังชัดว่าคนนั้นไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ก็จะตัด ผู้เกี่ยวข้องที่จะโดนออกหมายจับออกไปหลายคน เพราะท่านเป็นผู้เสียหายในคดีนี้ไงนะ แต่คนที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องในการตบทรัพย์ครั้งนี้เนี่ยก็จะโดนออกหมายจับนะฮะ มันอยู่ที่ผู้เสียหาย ถ้าผู้เสียหายไม่เอาเรื่อง บอกคนนี้ไม่ใช่ครับคนนี้ไม่เกี่ยวครับเนี่ยมันก็จะตัดไปเลยเหมือนกับคนโดนข่มขืน โดนข่มขืน สิบห้าคนบอกจำได้สิบคนอีกห้าคนคนนี้ไม่ได้ข่มขืนทั้งทั้งที่ข่มขืนด้วย ก็จะเป็นลักษณะนั้นครับคดีอาญานะครับ ผู้เสียหายมีความสำคัญนะครับผู้เสียหายมีความสำคัญนะฮะ ท่านเป็นระดับอธิบดีแล้วไง และท่านเกิดนักเลงลูกผู้ชายแถลงไม่กลัวใครเลยนะครับ ที่จริงถ้าคุณศรีสุวรรณน่าจะรู้นิสัยอธิบดีก็ไม่น่านะครับเพราะว่าตัวรูปร่างท่านก็ใหญ่โตอย่างเงี้ยโดดต่อยผมว่าศรีสุวรรณแพ้ท่านอธิบดีแน่นะครับ และเห็นว่าเป็นนักเรียน เกษตรแม่โจ้รุ่นพี่รุ่นน้องกันด้วยแม่โจ้นี่เขาใจนักเลงอยู่แล้วครับมาเนี่ยนะฮะสไตล์เป็นคนไม่กลัวคนอย่างเงี้ยนะถ้าต่อยกันแล้วกูว่ายักปากแบะแน่ศรีสุวรรณแพ้แน่นะฮะตัวอธิบดีแล้วพูดจาโผงผางโผงผางไอ้คนอย่างนี้มัน ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะฮะมาเนี่ย <laughs> ผมว่าโอ้ยถ้ามันรู้นิสัยอธิบดีนี่มันคงไม่กล้าร้องอะนะ โอ้นี่เลือกครับถือว่าเป็นเป็นเวรกรรมนะครับดันไปเลือกเอาอธิบดีคนนี้นะครับ คนอื่นก็อาจจะให้เงินกันเงียบๆนะไอ้อธิบดีท่านนี้ท่านสู้เลย <laughs> เออก็เวรกรรมมึงนะครับดีครับ จะได้เปิดเผยมาว่าใครมันดีจริงไม่ดีจริงอย่างเงี้ยครับสังคมปิดได้ไม่นานนะ ผมก็หงุดหงิดเห็นท่านศรีสุวรรณร้องทุกเรื่องเลยบางเรื่องไม่น่าร้องไงฮะ นะแต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆร้องแล้วก็ทำให้เปลี่ยนรัฐบาลไปได้ทำให้ผู้ยิ่งใหญ่โดนจำคุกอะไรอย่างนั้นก็น่าร้องนะครับมา แต่สังเกตครับไอ้แก๊งตบทรัพย์เนี่ยมันจะแถลงก่อนว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้รอเขามาเคลียร์คืนนั้นก่อนนะฮะ ก็ไม่เป็นไรทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ มาเนี่ย ไม่ได้ไปว่าอะไรนะครับ เอาตามถนัดเลยนะครับ แต่สิ่งที่เขากลัวกันมากแก๊งตบทรัพย์กลัวมากคือไอ้ตรวจสอบทรัพย์สินครับและจะโดนเข้าความผิดมูลฐานที่จะยึดทรัพย์นะ หมดเลยที่มึงทำกินหาแดกกันมาเนี่ย โดนยึดหมดเลยนะครับ อย่างน้อยเคลียร์ได้ก็โดนภาษีนี่จุกเลยนะครับ จุกเลย นะครับก็รออีกสักสองวันนะครับว่า มัน ผลจะออกมาไงนะฮะ เดี๋ยวนะผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยมันผ่านไปปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะฮะมา ขอบคุณบอกอะไรนะ อ๋อว่าผมอ่านข่าวเฮ้ยไม่ได้อ่านมาเล่าลง TikTok เนี่ยไลฟ์ TikTok เนี่ยไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยคิดยังไงก็พูดงั้นแถม แย่กว่านั้นคือตัดต่ออะไรกับเขาไม่เป็นเลยนะครับคำพูดอะไรเนี่ย เวลาเราพูดเนี่ยเอามันปากไม่ได้ไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ หมิ่นประมาทเขาก็ไม่ได้ นะ แต่ก็วิพากษ์วิจารณ์ตามประสบการณ์ที่ ที่ ผมทำงานมานะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะตอบนิดนึงหน่อยเขาถามมายาวเนี่ยคงเป็นเรื่องเป็นราวอะ ถ้า ถ้า เขามาขโมยหมายศาลที่บ้าน เขาจับ เดี๋ยวนะ ครับ ฮัลโหล ขอโทษครับสายเข้าฮะ แจ้งเดี๋ยวนะฮะ นักร้องกลายเป็นนักโทษ ผมก็คิดว่าคดีนี้คงจะสิ้นสุดด้วยการ จำคุกครับ คดีนี้นะฮะ สิ้นสุดด้วยการจำคุกจะติดมากติดน้อยก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะครับ ถ้าเข้าศาลอาญาทุจริตก็ หนักอะหนักนะครับหนักหน่อยแต่ถ้าหลุดจากศาลอาญาทุจริตเนี่ยมันต้องดูต้องไปฟ้องศาลให้ถูกนะครับ ไปเข้าศาลอาญาธรรมดาก็อาจจะติดแต่ว่าคนที่ไม่เคยติดคุกเนี่ยปะโถ สิบวันนี่ก็แทบใจจะขาดแล้วนะครับ ต้องรอดูต้องรอดูผลครับต้องรอดูผลนะครับมีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ท่านทราบต่อไปนะครับ ครับวันนี้จะขอ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็ไลฟ์ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ผมขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับ บารมีของพระสยามเทวาธิราชบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ย พบแต่ความสุขกายสบายใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ